มาทุกคนวันนี้เราจะมากินของหวาน vs ของคาวจากแผ่นแป้งเวียดนามนะ ขอเปิดเมนูแรกก่อนละกัน ผัดซีอิ๊วกันทุกคน เราต้องตัด ก่อนตัดให้มันเป็นเส้นๆก่อนนะ กลิ่นแป้งชัดมากเลยนะคน เราราดน้ำร้อนไปเลย ไป นี่ ผัดซีอิ๊วนะทุกคน ทำจากแผ่นแป้งเวียดนาม จะลองดูว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า ผัดซีอิ๊ว ผัด อะไรนะซีอิ๊วผัดเส้นใส่ไข่ มาทุกคน อันนี้จากแผ่นแป้งเวียดนามนะ ดูเหมือนจะเข้ากันนะ ใช้แทนเส้นใหญ่หรือเปล่า ได้ อันนี้ได้ทุกคน แต่เส้นใหญ่เหนียวมากทุกคน ได้ แต่ใช้เส้นใหญ่ดีกว่า เพราะมันจะติดกันแบบนี้นะทุกคน ถ้ามันเย็นน่ะ หนึบเลย ผ่าน เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เกาหลีนะ มาดูกันมันจะเข้าหรือเปล่า เรามีเส้นน้อยเราใส่น้อยก็พอนะทุกคน พอ อุ้ยแต่นี่หอม กลิ่นหอมมาก หอมเลยหอมเลย มันจะเหมือนเส้นมันหรือเปล่าทุกคน น่าจะเหมือนเส้นมันนะ แต่ปกติซอสเกาหลีกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหมล่ะ โหแดงๆเลยหอมๆเลยทุกคน อร่อยทุกคน อันนี้เมนูนี้อร่อยจริง อร่อยเลยแหละ มันอร่อยมาก มันเหมือนวุ้นเส้นอะ ไม่มีกลิ่นแป้งนะ เพราะว่าน้ำซอสมันน่าจะกลบ อร่อย แต่เผ็ดมาก ไปอีกคำหนึ่ง เมนูนี้อร่อยจริง เมนูนี้อร่อย ผ่านนะทุกคนผ่าน เขาบอกว่าอร่อยมาก แต่บางคนเขาจะใช้เห็ดกันนะ แต่เราไม่มี หม่าล่า นั่นเอง เดี๋ยวก่อนใส่กระเทียมเข้าไปก่อน เอาว่าใส่กระเทียม ใส่กระเทียม แล้วก็หม่าล่านะทุกคน เรามีเส้นน้อยเราจะใส่น้อยก็พอ เผ็ดจากเมนูเมื่อกี้ อ่านไม่ได้ทุกคน เนยถั่วจะเข้ากันไหมเนี่ยหม่าล่ากับเนยถั่ว แต่ไอ้พวกของคาวนี่มันน่าจะเข้าอยู่แล้วแหละคิดว่านะ เพราะว่า ส่วนมากเขาก็เมนูของคาวกันใช่ไหมล่ะ อุ๊ยมือโดน อร่อยอร่อย มันจะเหมือนซอสงานะเขาบอกมันจะเหมือนน้ำจิ้มหม่าล่าซอสงา ใส่น้ำตาลนิดนึงแต่จริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้มันน่าจะหวานแล้วแต่ สูตรเขาใส่นะใส่ตามเขาก่อน นิดเดียวนิดเดียวโอ้โห ไม่นิดแล้วเขาใส่ อะไรนะเม็ดงาแต่เราไม่มีเราก็จะใส่น้ำมันงานิดนึงนะ เพิ่มความหอม ไม่ได้เกลือ โอ้โหฟุ้ง แล้วเขาก็บอกว่านวดนวดให้มันเข้าแต่กลิ่นหอมนะ นี่น่าจะเข้ากันอุ้ยแต่สีน่ากินมาก อุ้ยน่ากินมาก ใส่ต้นหอมนิดหน่อย แล้วก็ผักชี อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน โอ้น่ากิน อร่อยทุกคน เมนูนี้ผ่าน อร่อย ชอบเลย สงสัยต้องกินบ่อยๆแล้วนะเมนูอร่อยจริง ไอเส้นเนี่ยทุกคนมันเอาไปใส่กับเมนูแบบของคาวที่ผ่านมาใช่ไหมน้ำซอสน้ำอะไรมันดูดแบบดูดเข้าหมดเลยอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นน้ำซอสหมดเลย แต่ว่า texture มันจะเหนียวเหนียว อร่อย เหมือนวุ้นเส้นแต่เป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่กว่าวุ้นเส้นแต่ texture วุ้นเส้นเลย ผ่านอีกแล้ว อร่อย อร่อยเวอร์เลยอันเนี้ยเมนูเนี้ยก่อนนะ เมนูของคาวก็มี3เมนูหมดไปแล้วนะทุกคนนะต่อเมนูของหวานนะ มาทุกคน มาต่อกันด้วยเมนูนี้ เขาบอกว่าอร่อยนะ เป็นเมนูฮิตใน TikTok คือกรีกโยเกิร์ต ใส่กับบิสกิต แต่เมนูต้องใช้เวลานิดนึงนะ เขาแถมอันนี้มาให้เราแต่เราจะไม่เอา เราจะใส่บิสกิตเข้าไปนะ เราเลือกเป็นรสนี้ละกัน เขาบอกต้องทำแล้วไปแช่ก่อน จุ่มเข้าไปเราเลือกถ้วยเล็กมามันใส่ได้นิดนึงนะ จุ่มเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตอน มันเสร็จแล้วนะเมนูของหวาน1 2 3 4เมนูของหวาน4 1 2 3 4เมนูไหนจะเข้ากันบ้างไปดูนี่เรามาลองกันเลยเริ่มที่เราคุ้นเคยกันน้ำมะพร้าวนะ หาเป็นลูกไม่ได้นะทุกคน เอาเป็นขวดในเซเว่นรวมของกินในเซเว่น vs แป้งเวียดนามนะ เดี๋ยวขอกินน้ำเปล่าๆก่อน แก้เผ็ดเมื่อกี้โอ้โหหวานเจี๊ยบ แต่ยังไม่เคยกินนะแบบ แป้งเวียดนามใส่กับน้ำมะพร้าวน่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะทุกคน เขาบอกว่ามันจะเหมือนวุ้นมะพร้าวเลยมันอยู่ที่น้ำมะพร้าวเราด้วยหรือเปล่าใช่ไหม ที่คนขึ้นมาเขาอยากกินเนื้อมะพร้าวเยอะๆหรือเปล่า ใช่แน่เลยใช่ไหม เขาก็เลยหาวิธีนี้ขึ้นมาเพราะว่ามะพร้าวลูกนึงเนื้อมันน้อยอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ มา เอากับอันนี้นะ เมนูนี้ไม่ผ่านนะทุกคนหนูไม่ได้จริง กลิ่นแป้งแรงมันไม่เหมือนกับเมนูของคาวที่เรากินมาเมื่อกี้นะทุกคน มันจะเป็นแบบ กลิ่นแป้ง หืดๆยังไงไม่รู้อ่ะมัน แต่น้ำมะพร้าวอร่อยนะ พอเราเอาแป้งใส่ในนี้ทุกคน น้ำมันเปรี้ยวขึ้นนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่เปรี้ยว เปรี้ยวไม่ผ่านเมนูนี้ไม่ได้นะทุกคน นี่ ตัวฝ้ายคิดว่าเข้านะ มันจะอันนี้มันก็จะเป็นวุ้นอยู่แล้วใช่ไหมละไอเส้นเวียดนามมันก็แบบ texture มันวุ้นอยู่แล้วอะแล้วมันน่าจะมีกะทิแล้วก็กลิ่นอะไรของเขาเลยแหละมากบน่าจะเข้าอยู่ หอมมากทุกคน เดี๋ยวเรามาลองซาลิมเปล่าๆนะ อันนี้ก็วุ้นอยู่แล้วใช่ไหม อร่อย ซาลิมเปล่าๆนะ เหมือนน้ำมะพร้าวเลย เหมือนเนื้อมะพร้าวเลย แบบใส่น้ำกะทิเนี้ย นี่กลิ่น แต่ว่าดีกว่าน้ำมะพร้าวนะ ไอ้นี่แบบ น้ำกะทิแล้วก็กลิ่นอะไรของเขาเนี่ย กลิ่นอบควันเทียนอะไรของเขาเนี่ยมันกลบนะทุกคน แต่มันก็จะมีกลิ่นแป้งนิดเดียวนิดเดียว แต่เข้าอยู่เหมือนไอตัวนี้เลย แต่ว่า texture มันจะแบบเส้นใหญ่ๆ อย่าหาทำ กินเหมือนเดิมดีที่สุด มา เมนูต่อไป เฉาก๊วย เปล่ากันนะทุกคน เฮ้ย นี่อร่อยว่ะ ใส่เข้าไปเลย เอารอสักแป๊บหนึ่งคนๆให้มันดูดน้ำก่อนเผื่อมันจะอร่อยขึ้น อันนี้ดี ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีเลย เหมือนเฉาก๊วยเลย กินเข้าไปแบบไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าตัวนี้นะ แบบ กลิ่นเฉาก๊วยชัด มันก็จะออกอยู่นะทุกคน แต่ว่าน้อยกว่า พวกตัวนี้กับตัวนี้ อันนี้ถือว่าดี ไอตัวชานมคน มาดูตัวไฮไลท์ของเรา ไอ้นี่ เราต้องตักนี้เปล่า นี่ทุกคน ใส่แค่นี้พอนะทุกคน นี่มัน โหกระเด็น ก็เหมือนมุกอยู่นะ เหมือนบุกอะ เหมือนบุกเลย มา นี่แปลก หนึบแบบเข้ากับน้ำ เข้าเลย ผ่าน อร่อย อร่อย ของคาวใช่ไหม ยกให้นี่เลย หม่าล่า อร่อยจัดอะ ถ้าของหวาน ของหวานต้องนี่ มาทุกคน เมื่อวานนะเราแช่ไอ อันนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ามันจะเหมือนชีสเค้กที่เขาบอกไหม เดี๋ยวขอช้อนก่อน นี่กรีกโยเกิร์ต อุ้ยนี่ มันเหมือนจะไม่นิ่มเลย อุ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม นิ่มนิ่ม ดูทุกคนดู อุ้ยเหมือนชีสเค้กเลย texture เหมือนนะ เพราะมันแน่นๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆขมๆ เพราะอันนี้มันจะแบบรสช็อกโกแลต มันจะขมๆจากไอ้ตรงนี้ แต่กรีกโยเกิร์ตจะเปรี้ยวๆ ไม่มีรสหวานเลยอะ อร่อยอยู่นะ ถ้าอยากให้มันมีรสหวานต้องเปลี่ยนไอ้ตัวแครกเกอร์ข้างในเนี่ย ตรงบิสกิตเนี่ย ให้มันมีรสชาติ ปกติตัวกรีกโยเกิร์ตมันจะเปรี้ยวๆไม่อร่อยใช่ไหม แต่เราเอาเนี่ยมาใส่อ่ะ มันจะเพิ่มความอร่อยให้ เหมือนเรากินชีสเค้กก็แหละ แต่ว่า texture มัน แต่มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น เนี่ย ถ้าอยากให้มีรสอะไรก็ต้องเอาอันนี้มาใส่ แต่ก็อร่อยอยู่ อร่อยไม่อร่อยมันน่าจะอยู่ที่ตัวบิสกิตนี่แหละ ไป คลิปหน้าจะกินเมนูอะไรไปดู